วันนี้จะมาแนะนำสกิล Wind Blade หรือชื่อภาษาไทยก็คือ คมดาบแห่งสายลม สกิลคมดาบแห่งสายลมเป็นสกิลประเภทกายภาพและจะใกล้วงกว้าง สกิลนี้ต้องใส่มีดสั้นนะครับ โดยจุดเด่นของสกิลนี้ คือเมื่อโจมตี critical โดนเป้า จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีเพิ่มเติม ตัวอย่างสกิลก็จะประมาณนี้นะครับ สกิลนี้มีมีดสั้น Transcendent ของมันก็คือ ที่ก้าวพ้นรัศมีแสงจันทร์นะครับ โดยถ้าใส่มีดสั้นเล่มนี้ จะทำให้เกิดการันตี เกิดการจู่โจมเพิ่มเติมสองครั้ง และจะไม่สามารถจู่โจมเพิ่มเติมได้เมื่อ critical โดนเป้าแล้วนะครับ และยังเพิ่มขอบเขตคมดาบแห่งสายลมอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างสกิลก็ประมาณนี้ครับ เมื่อใส่มีดสั้นลงไป จะสังเกตเห็นได้ว่าเพิ่ม มันเพิ่มขอบเขตวงกว้างค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้เคลียร์มอนได้ดีขึ้น การอัพ Zodiac ผมจะเน้นไปที่เพิ่มขอบเขตขอบเขตวงกว้างนะครับ สำหรับคนที่เล่นสกิลวงกว้าง แนะนำให้ใส่ที่ก้าวพ้นรากภูเขาลงในลากิม่านะครับ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มขอบเขตวงกว้างค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะมาลองลง การ์ดตำนาน Hard บวกสามสิบหกให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ